สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube Vbaseone นะครับ และก็ Bilibili Vbaseone Official วันนี้จะมีการทำจัด ranking ของ Gen 5 Rider เฟสที่ 2 ก็คือ Kamen Rider Build นั่นมันก็คือ Rider Gen 5 นั่นเองครับ ซึ่ง ผมจะเอ่ยชื่อนี้แต่ว่า จำชื่อร่างไม่ได้ ผมจำได้แค่เฉพาะร่างบางส่วนนะครับ คลิปวิดีโอนี้น่าจะมีความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ จะมีระดับไหนบ้าง มีระดับโหดนะครับ ระดับเก่งมาก เก่งปานกลาง อันนี้ล่าสุดกากนะครับผม ซึ่งมีแค่ 5 อย่างครับ เอาเริ่มต้นที่ Kamen Rider Build Rapid Tank กันก่อนครับ ซึ่งร่างนี้เนี่ยจะเป็นร่างที่เริ่มต้นเท่านั้น ดีไซน์ของ Rider เนี่ยก็มันมาจากคิไคเดอร์กับคิไคเดอร์เซวันและเมทันเดอร์ด้วย ทำให้ร่างนี้มันก็ดูเท่และความแหวกแนวอีกด้วย ก็ทำให้น่าจะเอาไปแค่เก่งไปก่อนนะครับ ซึ่ง อันต่อมาคือร่างของตัว Middle Tank ร่างนี้ไม่เท่าไหร่ก็น่าจะเอาไปปานกลางกันก่อนครับ ต่อไปครับก็คือ Kamen Rider Build ในร่างนี้ไม่ทราบชื่อกันน่าจะเป็นร่าง Diamond Gorilla หรือเปล่านี่จำไม่ได้ใช่ร่างนี้ด้วยนะครับ แต่ว่ามีพละกำลังดีใช้ต่อสู้แบบตังเพชรน่าจะให้ปานกลางก่อนนะครับ Kamen Rider Build ในร่างของอะไรนะ เครื่องดูดฝุ่นกับกระต่ายนี่แหละ แต่ร่างนี้มันใช้ดูดฝุ่นมาต่อสู้ครับ ซึ่งร่างนี้ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าพี่แกก็ใช้นะครับ ก็น่าจะเอาไปปานกลางเหมือนกันนะครับ Kamen Rider Build ในร่างของ กอริลลา กับเครื่องดูดฝุ่นนี่แหละ ก็อันนี้น่าจะให้แค่ปานกลางเหมือนกันนะครับ ร่างต่อมาคือ Kamen Rider Build Gatling Hawk นะครับผม ซึ่งเป็นร่างที่ อะไรนะ ร่างที่ใช้ปืน มันมีอาวุธด้วยนะ ซึ่งต่อสู้แต่ก็พี่แกก็สู้ได้ แต่ว่าน่าจะเก่งนะครับ เก่งอยู่แล้วนะครับ Kamen Rider Build ในร่างของไอ้ Gatling Rabbit นะครับผม ซึ่งร่างนี้ก็น่าจะสู้ แต่ว่าพี่แกก็กากนะครับ ผมว่ากากแค่ร่างนี้เท่านั้นนะครับ อะไรนะ Kamen Rider Build ไอ้ นินจาคอมิกนะครับ ซึ่งร่างนี้เป็นร่างนินจาผสม comic ซึ่งเอาร่างประสานกันนะครับ แต่ว่าร่างนี้ก็ ใช้การต่อสู้ได้ พี่แกคิดว่าตัวนี้ชอบมากนะ น่าจะให้เก่ง ระดับเหนือคาดหมายนะครับ ส่วนในร่างของไอ้ นินจาแท้งนะครับ ร่างนี้ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าให้กากไปก่อนครับ เพราะว่ามันสู้ไม่ทัน Kamen Rider Build Gatling Panda ครับผม ซึ่งร่างนี้เป็นร่างที่ต่อสู้นะครับ พอใช้ได้ อันนี้ก็ให้น่าจะปานกลางไปก่อนนะครับผม ต่อไปครับ Kamen Rider Build ในร่างของ Rocket Panda ซึ่งร่างนี้จะเป็นร่างที่ใช้ต่อสู้นะครับ แต่ว่าก็จะใช้พละกำลังแล้วก็พลัง น่าจะเก่งมากนะครับตัวนี้ครับ ก็อันนี้เก่งมากครับผม Kamen Rider Build ไอเป็นหน้านั่งหนามกับร่างโทโบชะนะครับ ซึ่งร่างนี้ก็ยังเป็นแค่เอาไปความ เรียกว่าปานกลางก่อนนะครับ Kamen Rider Build ในร่างของ Rocket Gorilla ครับ ซึ่งร่างนี้ก็พี่แกจะใช้ ตัวความสามารถนะครับ ก็พี่แกก็ใช้ครับ ให้เก่งไปเลยครับ ซึ่งถือว่าเป็นร่างที่ประสานร่างกันเยอะนะครับ Kamen Rider Build ในร่างของ เครื่องดูดฝุ่นกับสิงโตนี่แหละ ร่างนี้ก็ใช้ในการต่อสู้ครับ มีพลังการต่อสู้แบบโอ้พลังแบบรวดเร็ว ก็เก่งมากนะ ซึ่งจะใช้ร่างนี้ตลอดครับ Kamen Rider Build ในร่างของ Dragon Lock ซึ่งร่างนี้ตัว Dragon แต่ว่ามันเป็นร่างต่อสู้นะครับ อันนี้ก็ไอตัวเป็นไอของไอฟูลแบทเทิลกุญแจเนี่ยมันราคาแพง แต่ผมมีนะ แต่มีเป็นงานกาชาปองนะครับ ตัวนี้น่าจะให้ปานกลางไปก่อนนะครับผม Kamen Rider Build ในร่างของไคซกุเรชาตัวนี้ผมชอบมากครับ ซึ่งร่างนี้มันเป็นดีไซน์ออกมาเนี่ยก็คือเหมือนตัวสลัดกับรถไฟนะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้ร่างนี้ก็ชื่นชอบเป็นอย่างมาก ซึ่งผมก็โดนใจนะ อันนี้ก็เอาไปเลยเก่งมากนะครับผม ซึ่งอันนี้เก่งมากครับผม ซึ่งอันนี้โหดนะครับ Kamen Rider Build Octopus Light ซึ่งเป็นร่างที่สามารถต่อสู้กับตัวนี้ได้ แต่ก็น่าจะให้ดีก็เอาไปเลยเก่งเหมือนกันครับ นี่ Kamen Rider Build Rapid Tank Sparking นะครับ ซึ่งเป็นร่างที่อัปเกรดมาใหม่นะครับ ร่างนี้จะใช้ในการต่อสู้เป็นหลักนะครับ มาจากใช้อุปกรณ์ที่ชื่อว่า Rapid Tank Sparking นะครับ ซึ่งร่างนี้จะมีความเก่ง ด้านจริงก็เก่งมาเก่งเท่ากันนะครับ Kamen Rider Build X อันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ความกเพราะว่าเขาเอาร่าง X มาใช้ Kamen Rider Build ในร่างของ Rose Robot นะครับ ซึ่งเป็นร่างหุ่นยนต์กับกุหลาบครับ มีกัน2ร่างนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นร่างที่แบบอันนั้นจะใช้ได้ ก็น่าจะให้ดีก็เอาไปเลยเก่งเหมือนกันนะครับผม Kamen Rider Build ในร่างของ Comic กับไลออนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะปานกลางกันก่อนนะครับ Kamen Rider Build ในร่างของ Gatling เลชะไคสกุ Gatling นะครับ ซึ่งก็เป็นร่างที่ ใช้ปืนนะครับ แต่พี่แกก็น่าจะให้แค่ปานกลางเหมือนกันครับ ปานกลางเยอะนะครับผม Kamen Rider Build ในร่างของสมาร์ทโฟนวูฟนะครับ ซึ่งเป็นร่างที่พี่แกชอบมากครับ ก็คือตัวของร่างต่อสู้ครับ แต่ว่าอันนี้ก็น่าจะปานกลางไปก่อนนะครับ Kamen Rider Build ร่างนี้ไม่ทราบชื่อเหมือนกัน น่าจะเป็นร่างกับทีวีกับ ไอตัวหมีโคอาล่าใช่ไหม ตัวนี้ก็มีร่างนี้นะครับ ก็น่าจะมาให้ปานกลางเหมือนกันนะครับ Kamen Rider Build ในร่างของอะไรนะ ไอตัวของไออีเกิลไอนกหงส์ฟองไฟกับตัวอะไรสักอย่างน่าจะให้เก่งนะครับ เพราะว่ามีความเก่งเหมือนกันนะครับ Kamen Rider Build Hazard Form นะครับ ซึ่งร่างนี้จะเป็นการอัปเกรดอีกทีหนึ่ง แต่แกเนี่ยโหดเกินไปครับ เพราะว่า มันระดับความโหดของร่างนี้นะครับผม Kamen Rider Build เครื่องดูดฝุ่นกับดอกกุหลาบนะครับ ซึ่งเอาชื่อร่างเป็นภาษาไทยแล้วกัน เพราะว่าชื่อร่างนี้เก่งมากนะครับผม เพราะว่าเขาเอาร่างที่ สมชื่อ เอ้ย เดี๋ยวขอเอาให้เก่งมากแล้วกันนะ เพราะว่าพี่แกชอบร่างนี้ครับ แล้วก็ร่างนี้เหมือนกันนะครับ ที่ เป็นร่างของอะไรสักอย่างครับ ส่วนร่างฮาซาร์ดอีกร่างหนึ่งก็มันคงเคียงข้างกันอยู่แล้วนะครับผม Kamen Rider Build ร่างนี้ไม่ทราบชื่อเหมือนกันก็ขอให้ ปานกลางไปก่อนนะครับ ซึ่งคลิปนี้ยาวนะจ๊ะ ส่วนร่างนี้ก็เป็นร่างของเจ็ตกับ ปาวานนะครับ ร่างนี้ไม่ทราบชื่อแต่ว่าเราเก่งมากนะครับผม ซึ่ง ร่างนี้น่าจะเก่งมากครับผม Kamen Rider Build ไม่ทราบชื่อร่างนะครับ แต่ว่านั่นก็มีความเก่งเหมือนกันนะ เอาไปอีกเลยครับ ส่วนร่างฮาศาสตร์ได้แก่ฮาศาสตร์กัตเตอริงฮอและฮาศาสตร์คาสกุเลชชาร่างนี้พี่แกก็ใช้แต่ว่าความโหดมันก็เหมือนกัน นะครับ ความโหดมันก็ตามมาพร้อมกันเรื่อยๆครับ Kamen Rider Build ในร่างของมอเตอร์ไซค์กับชาร์กฉลามนะครับผม ซึ่งร่างนี้เก่งมากนะครับ เพราะว่าสองร่างนี้ให้ไปเลยครับ ส่วนร่างนี้มีร่างที่ไม่ทราบชื่อมีร่างเชอร์โบชาร์กโอ้โหร่างแดงๆนะครับ ซึ่งอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้ก็น่าจะให้อยู่ที่ระดับเก่งไปก่อนนะครับผม ต่อมาครับก็คือ Kamen Rider Build Rapid Rabbit Form นะครับ ซึ่งร่างนี้พี่แกต่อสู้แต่ว่าพอได้คุมพลังแต่ว่าอยู่ที่ระดับความเก่งมากนะครับผม และก็ Tank Tank Form อีกเช่นเคยก็ร่างนี้ก็เก่งมากเหมือนกันนะครับ และก็ร่างฮาศาสตร์ ในร่างของดราก้อนล็อกก็ยังอยู่ในระดับนี้ ต่อไปครับก็คือ Kamen Rider Build ในร่างของ Genius Form นะครับผม ซึ่งร่างนี้พี่แกก็ใช้พลัง Full Pattern ทั้งหมดอยู่ในร่างของ Build โอ้โห จบกันเลย นี่เหรอร่างสุดยอด แต่ว่านี่ความไม่ธรรมดาของ เขาครับ แล้วก็เป็นการใช้อุปกรณ์ Genius Full Pattern เป็นขวดที่ราคาย่อมเยามากๆนะครับ ซึ่งร่างนี้ผมชอบนะ แต่ความโหด คือไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ต่อมาคือ Kamen Rider Cross Build นะครับ ซึ่งเป็นร่างพิเศษในภาค The Movie ตัวนี้ผมไม่มีนะฮะ ร่างนี้พี่แกแต่ว่าน่าจะให้เอาไปเลยครับ เก่งไปก่อน เพราะว่าร่างนี้ที่ผมทำมา Kamen Rider Build ตัวนี้ไม่เคยเห็นนะครับ เอาไปแค่กากไปก่อนฮะ เพราะว่าร่างในร่างของ Silver Silver Tank กับ Rapid อันนี้ผมไม่ทราบว่ามันคือความกากนะครับปาสตาร์ตัวนี้ไม่ทราบชื่อกากไปก่อนครับ ตัวนี้กากไปก่อนครับโหกากแน่ครับ Kamen Rider Black Rogue อันนี้ไม่ทราบชื่อนะครับ แต่ว่าน่าจะให้ปานกลางก่อนนะครับ เพราะว่า นอกนั้นปานกลางหมดเลยยาวมากๆครับ ต่อไปมาดูพวกฝั่งตัวร้ายกันบ้างครับ ซึ่งตัวร้ายก็ระดับเก่งนะครับ อย่าง EVO นะครับ ถ้าเป็น EVO แล้วก็ผมน่าจะให้โหดกันไปเลยนะครับ เอาที่โหดที่สุดคือ EVO นะครับผม แล้วก็มีไอ EVO ในร่างของคอส EVO ในร่างของบิลมั่ง แล้วก็ไอตัวของไอ แบ็คโฮอีก แบ็คโฮก็โหดแล้วนะครับ ร่างแบ็คโฮก็โหด ร่างนี้โหดกันทุกตัว ไม่ง้อเลยนะครับ ว่าไอ EVO เนี่ยมัน โหดขนาดไหน มาดูพระรองไรเดอร์กันบ้างครับ ก็คือ Kamen Rider Cross นั่นเอง Cross นี่จะเป็นไรเดอร์พระรองนะครับ ส่วนความเก่งของ Cross น่าจะอยู่ที่เก่งไปก่อนนะครับ เพราะว่า ส่วน Cross Jelly อันนี้ไม่ทราบชื่อ อันนี้คือความเก่ง แต่ Cross Magma แสดงว่าอันนี้เป็นร่างใหม่ อันนี้น่าจะเก่งมากนะครับ เก่งมากสุดนะครับ ส่วนร่างนี้เหมือนกัน Cross Evo อันนี้คาดว่าน่าจะโหดนะครับ เพราะว่า Cross Evo โหดมากๆนะครับผม ส่วนที่เหลือไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่า นั่นก็คือว่าความแค่เก่ง อันนี้ผมว่าน่าจะกากนะครับ เพราะว่า มันมาทีกากตายทั้งคู่ครับ และร่างต่อมานี่ก็คือ Kamen Rider Gris ซึ่งอันนี้ให้ไปเลยเก่งนะครับ Gris ต่อมาตัวนี้ที่โหดที่สุด เก่งมากครับผม ซึ่งเอาไปเลยเก่งมากครับผม และกริสในร่างของ Perfect Kingdom อันนี้ผมไม่ทราบร่างนะครับ เพราะว่าร่างนี้ผมมาใน The Movie นะครับ เอาละครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็คือตัวร้ายไม่ทราบชื่อ ไอตัวร้ายนี่มันมีมาจากไหน เป็นพวกผู้ก่อการร้ายหรือเปล่า อันนี้ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน น่าจะกาไปก่อนทั้งตัวนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะเรียงมาแบบ คลิปนี้น่าจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าโอ้โห ตัวร้ายเพียบ ตัวร้ายของบิวนะครับ นี่ครับ ก็ เรียกว่าเทเรื่องความกาก มาดูตัวแม็กล็อกกันบ้าง เจ้านี่คืออะไรที่มันเป็นไรเดอร์ตัวนี้นี่แหละ ใช้ Evo Driver นะครับ ซึ่งความเก่งแล้วก็มีความชั่วร้ายอยู่ น่าจะเอาไปเลยครับ เก่งนะครับ เพราะว่าเจ้านี่มันเก่งอยู่แล้ว ร่างนี้เก่งมากครับ ตัวนี้เก่งมาก เก่งมากนะอยู่นี่ครับ ส่วนตัวนี้โหดนะครับ เพราะว่าน่าจะโหดนะครับ ต่อไป Metal Build อันนี้ก็โหดไม่ใช่เก่งมากครับผม และสุดท้ายอันนี้ก็โหดนะครับผม โอเคจบกันแล้วนะครับผมสำหรับ ยาวนะครับผมก็คือ นี่เก่งมากส่วนโหดไอ้ที่โหดที่สุดก็คือ Kamen Rider Build และตัวอื่นนี่โหดกันทั้งคู่นะครับนี่คือความโหดของมันนะครับ ส่วนเก่งมากก็จะมีบางร่างส่วนนะครับแล้วก็มีตัวร้ายด้วยครับ แล้วก็เก่งนะครับ <coughs> ก็จะเป็นอย่างนี้ครับที่ผมเช่นเคย แล้วก็ปานกลางครับ บางล่างครับและไอ้ที่กากนี่คือมันจะมีตัวร้ายและตัวอื่นก็มี ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็ สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ครับแต่ว่าบางคลิปวิดีโอนั้นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ติดตามให้กำลังใจช่องผมด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมีอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาตอนเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายนะครับ